สวัสดีครับนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้นะครับครูจะพามาดาวน์โหลดนะครับแอป เพื่อใช้สำหรับการเรียนของเราในปีการศึกษาหน้านะครับปีการศึกษานี้นะครับคือปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับ โดย จะมีแอปพลิเคชันอยู่ สอง แอปพลิเคชันนะครับที่นักเรียนต้องดาวน์โหลด นั่นก็คือ Google Classroom กับ Google Meet นะครับ วันนี้ครูจะพามา พาลงทุกขั้นตามขั้นตอนเลยนะครับ อันดับที่หนึ่งนะครับครูจะพาลง Google Classroom ก่อนนะครับ ให้นักเรียนนะครับไปที่ Play Store นะครับ กดเข้าไปเลยนะครับ จากนั้นให้นักเรียนนะครับค้นหาคำว่า Google Classroom นะครับ ซึ่งครูพิมพ์ไว้แล้วนะครับ อันนี้ก็ Google Classroom เลยนะครับ ตรงนี้เข้าไปเลย ก็จะมีโผล่ขึ้นมานะครับ ก็คือตรงนี้ นะครับ จากนั้นนะครับให้นักเรียนติดตั้งเลยนะครับ ติดตั้งเลย รอระบบนิดนึงนะครับ ขณะที่รอดาวน์โหลดนะครับ ครูก็จะพูดถึงว่าทำไมต้องดาวน์โหลดแอปนี้นะครับ ก็คือเป็นจะใช้เป็นแอปในทางเข้าเรียนของรายวิชาแต่ละรายวิชานะครับ ของคุณครูทุกท่านเลยนะครับ อันนี้คือจะมีลักษณะก็คือจะมีหน้าห้องนะครับ มีงานนะครับ มีการส่งการบ้าน มีการเช็คชื่ออยู่ในนี้เลยนะครับ เพราะฉะนั้นให้นักเรียนดาวน์โหลดไว้รอเลยนะครับ ดาวน์โหลดไว้รอเลย รอสักครู่นะครับ อ่า อยู่ประมาณ สิบสอง เมกนะครับ สำหรับใครที่มี iPhone ก็ลอง เข้าไปโหลดดูนะครับ ก็มีเหมือนกันนะครับ Google Classroom รอสักครู่ครับ ซึ่งถ้านักเรียนนะครับเข้าไปแล้วนะครับ ถ้าติดตั้งแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมีรูปตัวอย่างให้ดูนะครับ อันนี้คือก็จะมีห้องเรียนนะครับ แต่ละวิชานะครับ คุณครูที่ สอนเราทุกรายวิชาก็จะมีหน้าต่างอย่างนี้หมดนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ นะตรงนี้นะครับ ก็จะเป็น ภายในก็มีใบงานมีอะไรทุกอย่างนะครับ เราสามารถที่จะแชร์งานกับคุณครูได้นะครับ ส่งงานตรวจการบ้านได้หมดเลยนะครับ ตรงนี้ ตอนนี้กำลังดาวน์โหลดอยู่นะครับ แป๊บหนึ่ง อาจจะใช้เวลานานหน่อยหนึ่งนะครับ พอดีครูมา นอกสถานที่เน็ตอาจจะไม่แรงนะครับ อพอติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็จะบอกให้เราเปิดนะครับ เราก็เปิดเลยครับ เปิดเข้าไปเลยนะครับติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ตรงนี้ เครื่องก็แล้วแต่เครื่องนะครับ จะมีการสแกนระบบ จากนั้นนะครับ มันก็จะมาหน้านี้ของเรานะครับ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับขยายย่อจอก่อน จะมาหน้านี้บอกว่า Classroom ช่วยให้ชั้นเรียนติดต่อสื่อสารกันได้ประหยัดเวลาและเป็นระเบียบนะครับ เราก็เริ่มต้นใช้งานเลยนะครับ ตรงนี้ เขาก็จะบอกว่าให้เลือกบัญชีสำหรับ Google Classroom นะครับ ซึ่งบัญชีนี้ก็คือบัญชีอีเมลของเรานะครับ ซึ่งตอนนี้ ทางสปทนะครับกำลังจะให้เราเข้าเป็นเมลของ โอ บี อี ซี นะครับ แต่เราก็สามารถใช้ Gmail ของเราเข้าไปใช้ได้ก่อนนะครับ ตอนนี้ครูก็เลือก ฟิสิกส์ Gmail ของครูเลยนะครับ พอจะกดเข้าไปนะครับสำหรับใครที่มี Gmail นักเรียนก็สามารถเข้าไปได้นะครับ ตรงนี้ อ่ามันก็จะเข้ามาที่ห้อง Google Classroom แล้วนะครับ ซึ่งตอนนี้ครูได้สร้างอยู่ สองรายวิชาก็คือวิชาออกแบบเทคโนโลยีกับวิชาฟิสิกส์ม ห้า นะครับ นี่คือการเข้าไปใช้นักเรียนก็เข้าไปเรียนตาม หน้า Classroom ของเราเลยนะครับ ว่าเราเรียนวิชาอะไรนะครับ เราก็คลิกเข้าไปอย่างเช่น ถ้าครูคลิกเข้าไปที่ วิชาออกแบบเทคโนโลยีก็จะมีเนื้อหานะครับ ตอนนี้ครูยังไม่ได้ใส่เนื้อหาเข้าไป นะครับ หรือเข้าไปฟิสิกส์ห้าอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ครูก็มี รู้สึกว่าจะมีเนื้อหาเรื่องของสนามแม่เหล็กอยู่นะครับ ก็จะเป็นไฟล์วิดีโอนะครับ นี่คือการติดตั้งแอป Google Classroom ของเรานะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปจะพา สอนการโหลดและติดตั้งแอป Google Meet นะครับไว้ไว้คอย อ สอนสดนะครับ ก็คือไลฟ์เห็นหน้ากันนี่แหละนะครับ การสอนเห็นหน้าการ stream สดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับ